นี่ รีวิวรถของผมหน่อย อันนี้เป็นรถสำหรับคนรวยนะครับ ล้อข้างหน้าติดประดับเพชรอย่างดี แล้วก็ไม่ต่ำเกินไปเหมาะสำหรับที่ถนนไม่มีลูกระนาดเพราะมันเป็นสายลุยไง แต่มันก็เร็วอยู่นะ ดูท่อมาซะก่อนนี่ท่อยังใหญ่
ห้องล็อกเลยนะ
แถม
ดูกุญแจใช่ไหมอ่ะไม่ใช่นะโนเกียใช่ไหม
โอ้โห ดูดิปุ่ม ตุ่ม
นะโนเกียไม่ใช่
ยังใหญ่ข้างหน้ากับข้างหลัง
ไม่ได้ใช่ด้วย
โอ้โห รถรถมันสีส้ม แจ่ม จี๊ด ข้างหน้าเป็น อาร์ พี จี ส่วนข้างล่างเป็น อาร์ พี จี ขนาดจิ๋ว ส่วนข้างหน้าเป็นหนาม ไอ้ลูกกลมที่อยู่ปลายหนามคือระเบิด ขนาดจิ๋ว ที่สร้างความเสียหายให้นิดเดียว แต่ถ้าศัตรูมันกากก็อย่าหวังที่จะรอด นี่ไง ดูที่นั่งคนขับสักก่อน กระจกกันกระสุนนะครับ ข้างหลังก็สีเงินนี่ อันนี้มีจรวดติดตามความร้อนแล้วก็ หรือว่าเปิดจะเปิดโหมดติดตามเรดาร์หรือว่าจะโหมดโหม้ดล็อกเป้าหมายก็ได้
โอ โอ้โหไฟไหม้ม่าด้วย
หลายอย่าง เออ อันนี้ก็ อาร์ พี จี ขนาดใหญ่สองอัน
โอ้
ก็ใครจะสร้างก็สร้างนะครับ
เอ๊ะค่าเฟซมันติดกันเหรอ
เออ ก็พูดภาพผมสร้างได้
น่าจะค่าเฟซติดกัน
ได้ทุกอันแต่ว่าแค่แค่มีไฟใครสร้างแค่นั้นเอง
ไม่
ผมแค่เป็นนักออกแบบ อย่าเข้าใจผิดนะทุกคน นักออกแบบกับนักสร้าง คนละอย่าง นักออกแบบคนละอย่าง นักออกแบบออกแบบให้คนสร้างได้สร้าง โอเคนะครับ เข้าใจกันนะ